สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัส พันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีก เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกุม ในเดือน มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่ The Hermit นะครับผมไพ่ผู้ทรง ภูมิปัญญานะครับผม ไพ่ใบนี้คือพื้นดวง พื้นดวงวันนี้ผมจับสี่ใบไม่เหมือนปีก่อนปีก่อนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะจับเป็นสามใบซึ่งจะตอบได้ยากนะครับเพราะว่ามันรวมอดีตแล้วก็พื้นดวงรวมปะปนกันก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ไพ่นี้คือพื้นดวงล้วนๆเลยไพ่ใบที่สองคือ อดีตไพ่ใบที่สามคือปัจจุบันไพ่ใบที่สี่คืออนาคตก็ประมาณนี้นะครับผมเริ่มทำนายเลย อ่าไพ่ใบนี้คือ Hermit เนี่ยคือผู้ทรงธรรมผู้ทรงภูมิผู้ทรงปัญญาผู้มี เขาไพ่ใบนี้นะผมใช้คำนี้เห็นไหมถือตะเกียง มันคือไพ่ที่ตอบโจทย์ราศีกุมได้ชัดเจน คนคนนี้จะบอกว่า เขาอะรักความยุติธรรม รักความ เขาเรียกว่ารักความ ถูกต้อง แล้วถามคนที่รักความถูกต้องในที่นี้คือเขาก็ต้องทำสิ่งที่ดีเพราะเขาเป็นตัวแทนของ อ่าเขาเรียกว่าสิ่งดีงามถึงมันเป็นฤาษีไงฤาษีในที่นี้เป็นตัวแทนของสิ่งดีงาม รู้จักโรบินฮูดนะอืม เขายอมที่จะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพื่อที่จะทำให้ผู้คนเนี่ย อิ่มหมีพีมันก็คือเหมือนคนอดอยากคนยากแค้นเนี่ยอิ่มหมีพีมัน มันหมายถึงว่าเขาก็นำเนี่ยเอาเอาตะเกียงเนี่ยมาส่องนำทางเพื่อจะชี้ทางให้กับผู้คนตะเกียงคือดาวเดวิด นะครับผมก็คือเห็นไหมดาวหกแฉก มันหมายถึงเขานำทางกับผู้คนพอเขานำทางกับผู้คนในที่นี้มันก็หมายถึงว่าราศีกุมเนี่ยนำทางกับผู้คนได้เป็นโค้ชเป็นครูได้นั่นเองนะครับผมเป็นคนที่แบบ มีอิทธิพล มีอิทธิพลในที่นี้คืออะไรก็คือหมายถึงว่า บางคนเนี่ยต้องพึ่งราศีกุมในการนำทางต่างๆ เพราะง่ายๆคือ ไพ่นี้คือราศีไอ้ฤาษี คือฤาษีเนี่ยเป็นผู้ที่แบบมีความรู้สูง แต่คนที่มีความรู้สูงต้องอะไรต้องเรียนต้องศึกษาต้องหมกตัวอยู่แต่ในห้องหมกตัวอยู่แต่ในอะไร ตอบโจทย์ชัดเจน ซึ่งต้องเป็นผู้มีความรู้มากๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบชัดเจนลึกๆจริงๆเช่นคุณเป็นช่างและส่วนใหญ่มันหมายถึงช่างได้ด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันหมายถึงอะไรถ้าเราเปรียบเทียบก็คือช่างคุณคิดว่าพวกที่ศึกษาอะไรลึกๆหมกตัวอยู่ในห้องทั้งวันเป็นพวกไหนอะช่างแล้วหนึ่ง สองคือใครสองคือนักวิทยาศาสตร์ เนี่ยไพ่นี้คือนักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนฤาษีพวกนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์แหละ พวกนักปราชญ์พวกแบบนักเคมีพวกอะไรพวกนี้พวกที่แบบเล่นแร่แปรธาตุมันนั่นคือราศีกุมเลย และอย่างนึงคือพวกที่คำนวณหุ้นคำนวณอะไรพวกเนี้ยทั้งวันคำนวณหุ้นจนแตกฉานจนแบบเหมือนวิชาข้ากล้าแข็งแล้วข้าพร้อมจะออกยุทธจักรไป เล่นหุ้น คำนวณหุ้นไปบอกว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นจะลงอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือราศีกุมแหละอีกอย่างหนึ่งคือหุ้นอะไรพวกที่เกี่ยวกับคลิปอะไรพวกนั้นน่ะ บิตอะไรพวกนั้นน่ะ โตอะไรพวกนั้นไอ้พวกคอยอะไร อะไรพวกนั้นน่ะ ก็เป็นไพ่ใบนี้เหมือนกันแต่ทำอาชีพไหนที่เกี่ยวกับด้านนั้นคุณจะเป็นนักพูด นักบอกว่ามันจะขึ้นจะลงแล้วมันจะอะไรยังไงหรือจะเป็นคนที่บอกว่ามันจะดีหรืออะไรยังไง ก็ได้เหมือนกันไพ่ใบนี้ นะอืม เป็นผู้ที่แต่ถามว่าถ้าคุณรู้แค่งูงูปลาปลา นะพูดว่าไอ้นี่จะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่จะเป็นอย่างนู้นมันไม่ได้ต้องคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของหุ้นคลิปหรืออะไรพวกนี้คลิป อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาให้พูดว่า แต่จริงๆนะจะบอกว่า งูปลาปลาไม่ได้นะคุณต้องมีความรู้จริงก่อนคุณถึงจะไปพูดอย่างน้อยต้องจริงขนาดที่ว่าแม่นๆหน่อยนึงอะแม่นๆต้องแม่นๆหน่อยนึงผมพูดประมาณนี้พอไม่กล้าพูดบ้าง ซึ่งบอกว่าเห็นไหมว่า พวกพวกเนี้ยทำไมถึงต้องถือตะกางไอ้ตะเกียงเดวิดพวกคุณเป็นผู้ที่ต้องให้ความหวังผู้คน เป็นโค้ชเป็นครูก็ได้เหมือนกัน ได้เป็นคนที่มีภูมิความรู้สูงและรักความยุติธรรมส่วนมากราศีกุมมีอะไรพูดเก่งครับ <laughs> พูดเก่งครับเป็นคนพูดเก่งเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี ถามว่าพวกที่แบบว่าไปเป็นพระเป็นอาจารย์เป็นผู้ที่เป็นหมอดูหมอดูก็ได้นะเห็นไหมเพราะไพ่ฤาษีนี่ก็หมายถึงหมอดู พวกเป็นหมอดูผู้ที่แบบเป็นคน <laughs> ไม่อยากพูดนะอ่าแบบว่าเป็นผู้ที่เป็นหมอดูอะผู้ที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบว่า เป็นเป็นอยู่ในแสงสว่าง อยู่ในแสงสว่างแล้วเป็นที่เป็นได้ทั้งด้านมืดด้านสว่างด้านมืดก็คืออยู่ใน ที่หลืบหลืบในที่นี้หมายถึงว่าก็อยู่ในที่หลืบแบบว่าคอยทำงานเบื้องหลังหรืออยู่ในที่ด้านหน้าคือทำงานแสงสว่างแบบว่าเป็นให้คนเห็นคนจำนวนมากๆลูกตาเยอะๆเห็น พวกนี้ได้หมดสำหรับราศีกุมแต่คุณจะต้องเป็นคนมีธรรม พอเข้าใจนะคนมีธรรมในที่นี้หมายถึงว่าถ้าคุณทำผิดจรรยาบรรณ วูบทันที สำหรับราศีกุมนะครับผมอาจจะเทาๆได้บ้างแต่ว่าก็ห้ามแบบ ผมพูดประมาณนี้นะ แต่ว่าไพ่ใบนี้คือ มันคือฤาษีอ่ะคือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวสำหรับราศีกุมถ้าคุณเป็นคนที่แบบไก่กากอไก่กอกามันอยู่ไม่ได้นะครับ อยู่มาไม่ได้ถึงทุกวันนี้ ราศีกุมจึงเป็นราศีที่มันกับมีเทพคุ้มครอง และอย่างหนึ่งคือราศีกุมมันเป็นดาวที่ถ้าเราพูดถึงตามตามดวงดาวนะ คือราศีกุมเป็นดาวที่เทคนโทออกจาก ไอเทน้ำออกจากคนโท ช่วยเหลือมวลมนุษย์ จึงบอกว่าคุณต้องทำอะไรที่มันแบบว่า ช่วยเหลือคน มันหมายถึงเป็นดาวที่ถูกกำเนิดถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือแบบเราก็ คล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นดาวที่ต้องหล่อเลี้ยงผู้คนน่ะ อย่างน้อยถ้าคุณไม่ทำประโยชน์อะไรเลยแล้วไปนอนกลิ้งอยู่บนเตียง มันไม่ดีอ่ะ ทำไมถามว่าทำไมไม่ดีก็คือมันไม่ดีก็คือไม่ดี ก็คือคล้ายๆเหมือนกับว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรโลกใบนี้ แต่ถ้าคุณจะช่วยด้วยอะไร ก็อย่างที่ผมบอกว่าช่วยเพราะ ปากคุณไง ปากคุณพูดออกมาแล้วจะมีคนเชื่อ จะมีคนเชื่อฟัง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า คุณได้รับอิทธิพลในการ ที่แบบว่าจะมีคนเชื่อฟังนั่นแหละ ผมก็ไม่พูดอะไรเยอะนะ แต่ว่าอย่าง มันจะมีโชคแบบเนืองๆ ราศีที่โชคดีที่สุด มีโอกาสถูก พวกก็ถึงบอกว่า พวกคำนวณนู่นคำนวณนี่ช่างกลึงช่าง ทองช่างอะไรช่างฝีมือ พวกที่แบบว่า นานๆที่แบบว่าจะได้โชค ไม่ใช่นานๆนะ บ่อยด้วย หรือถ้าคุณไม่ได้ถูกอะไรที่แบบหรือว่าไม่ได้โชคบ่อย คุณก็จะ นานๆทีถูก หรือว่านานๆทีได้โชค ไม่ต้องไปถูกหงถูกอะไรอย่างนี้ หวยอะไรตลอดนะ แต่นานๆทีคุณจะมีโชคครั้งหนึ่งและใหญ่ โชคไม่จำเป็นต้องมาจากการลอตเตอร์หวยอะไรพวกนี้ แต่มันจะมาจากทางอื่นทางไหนก็ทางหนึ่ง ที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่มีกินไปตลอดชาติ หรือบางทีถ้าคุณแบบไม่ต้องมีโชคอะไรพวกนั้น มันก็จะมีอะไรมาหล่อเลี้ยงคุณทำให้คุณอยู่ได้ตลอดชาติ ผมพูดตรงนี้เลย แต่ไพ่นี้คืออะไร ราศีกุม พื้นดวงพูดไปแล้ว ดวงณขณะนี้เป็นอย่างไร ดวงคร่าวๆนะตอนนี้มันทายได้อีก ดวงคร่าวๆนะตอนนี้มันหมายถึงว่าช่วงเนี้ย เป็นอย่างไร มันคล้ายๆเหมือนกับว่ามันอยากจะ ปลีกวิเวก ไม่อยากคุยกับใคร แล้วก็ค่อนข้างมีชีวิตที่ค่อนข้างสงบ ถามว่าเงินทองมีไหม ก็มี ราศีกุมผมจะบอกนะ เอาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดได้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีกินมีใช้อ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้รวยล้นฟ้านะ แต่ความจริงถ้ารวยล้นฟ้าคุณก็ใช้ชีวิตแบบสมถะอยู่ดี ไม่ได้ใช้ชีวิตหรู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 วังอลังการใดๆ แต่ว่าเห็นไหมว่ามันก็แบบสมถะ แต่สรุปว่าต่อให้รวยหรือต่อให้ ปานกลางมีกินมีใช้ คุณก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ดีแล้วมันต่างอะไร คนที่มีบุญก็บอกว่าเอาเอามีบุญนะตามความเชื่อของบางคน มีบุญจริงๆคือมีกินหูฉลาม อะไรพวกนี้นะ หรือบางทีก็แบบแบบแบบใช้ชีวิตหรูหรา ก็คือได้ใช้อ่ะ มีเงินแล้วใช้ มีเงินไม่ได้ใช้มีประโยชน์อะไรอ่ะ ใช่ป่ะ อ่า อ่าผมก็พูดประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆเห็นไหม ไพ่นี้คือยังไงคุณก็ใช้ชีวิตสมถะ ถ้าคุณใช้ชีวิตหรูหราบางคนอันนี้ผมไม่ได้ด่าใครนะบางคนบอกว่าบุญหมดเร็วก็เปล่าล่ะอืม ไพ่ใบนี้คือ Wheel of Fortune จริงๆคุณเนี่ยเห็นไหมที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ชีวิตผมใช้คำนี้ว่า ช่วยเหลือคนอื่นมาหรืออะไรยังไง มีชีวิตที่ไม่ได้ขัดสนอะใช้คำเนี้ย บางคนอาจจะใช้ชีวิตสมถะหรือบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่ก็เป็นดาวนำทางให้กับผู้คนใช้ชีวิตอย่างดีได้สำหรับราศีกุม อ่าแต่ว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า Wheel of Fortune เนี่ย ชีวิตกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จึงบอกว่าผมถามราศีกุมในไพ่ไม่รู้กี่ครั้งตอนที่มีคนราศีกุมมาจับไพ่ผมก็ได้ไพ่ใบนี้บ่อย คือ Wheel of Fortune มันเปลี่ยนแปลงไพ่นี้คือถ้ารวยอยู่รวยแบบมหาศาลเลยก็อาจจะเตรียมลง แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าชีวิตเตรียมขึ้น ก็คือตอนนี้ลงอยู่ก็จะเตรียมขึ้นตอนนี้คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าราศีกุม ตอนนี้คุณขึ้นหรือลงแต่ถามว่าไพ่มันใบแรกแสดงว่ามันจะขึ้นไง ถ้าคุณกำลังจะเตรียมรับอะไรดีๆเร็วๆนี้นะครับผม ไพ่ใบที่สองอ่าไพ่ใบนี้คืออดีตนะอดีตที่ก่อนที่จะ ถึงณปัจจุบันก็คือก่อนเนี้ยก่อนที่ถึงเดือนมกราเนี่ย มกราที่ทำนายเนี่ยก็คือไพ่ใบนี้นะครับผมแต่ไพ่ที่ก่อนจะถึงเดือนมกราคือช่วงธันวาพฤศจิกา คุณอาจจะกำลังรอความหวังอะไรอยู่ก็ได้เช่นถูก หุ้นถูกหวยถูกคริปโตถูกอะไรคุณอาจจะประมาณรออะไรความหวังอยู่นี้ก็ได้แต่ถามว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจะอะไรแต่คุณจำไพ่นี้คือลาภลอยฟุกฟุก ลาภลอยฟุกฟุกนะว่าจะได้หรือไม่ได้ นะครับผม ไพ่นี้คือได้ครับ คุณแต่คุณอย่าไปจำกัดที่ผมพูดคุณอย่าเชื่อเลยที่ผมพูดผมพูดไปก็เหมือนเหมือนเหมือนหมาเห่าอ่ะอืม จริงๆนะจะบอกว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ดินขายที่ดินได้ ไม่จำเป็นต้องไปจำกัดนะบางทีอาจจะไม่เกี่ยวกับที่ผมพูดเลยก็ได้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณโชคดีมีคนเอาเงินมาให้คุณฟรีๆก็ได้ แต่งงานกับภรรยารวยก็ได้ แล้วแต่แต่มาดูไพ่นี้ไพ่นี้คือสามใบไม่ใช่สามถ้วย ถ้วยสามใบ ยังไงก็ได้ครับแต่ว่าราศีกุมเจ้าปัญหา มันเป็นคนอินดี้ไง อืมเห็นไหมถ้วยที่สี่ยื่นมา เอามาให้คุณถึงที่แล้วแสดงว่าเนี่ยโชคเขาให้เต็มที่เลยอาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอาจจะได้แฟนสวยๆพร้อมเงินมรดก ไม่พูดดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวพูดมากไปหน่อย อ่าจริงๆอ่ะเห็นไหมยื่นให้คุณเต็มที่เลย เห็นไหมแต่คุณก็ยังเจ้าปัญหาไม่พอใจอยู่ด้วยความอินดี้อย่างสมมติว่าเมียมาไอ้พูดคำไม่สุภาพ เมียไอ้ แต่ว่าภรรยามา ภรรยามายืนอยู่ต่อหน้าของคุณ แล้วก็มีอะไรนะ สมบัติมากองให้กับคุณ เต็มไปหมดเลย ที่ดินนี่ โอ้โห จำนวนแบบ เอาสักกี่ไร่อะ เอาสักแสนไร่ไหม เอาหมื่น เอ้ย เวอร์ไป เอา เอาสักพันไร่พอ กองอยู่หน้าคุณ เอาไหม ไอ้นี่ก็ยังแบบว่า โอ้ย ยึกยัก ยึกยัก อินดี้ อินดี้มากอะ อารมณ์เจ้าอารมณ์แปรปรวน บอกว่า อุ้ย ฉันนะต้องการแบบนู้นนะ ต้องการแบบนี้ เขาบอก อุ้ย ฉันมันอินดี้ อย่างงู้นอย่างนี้ เนี่ยแหละราศีกุม โคตรอินดี้อะ บอกไว้ก่อน มันอินดี้ไง แทนที่จะได้กับชวด ผมพูดตรงๆนะ อย่าอินดี้ อย่า artist แค่นี้เป็นพอ คุณก็จะได้ แต่บางทีมันเกิดความไม่พอใจไง เพราะมันตั้งความหวังไว้ ต้องดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ผมไม่กล้าพูดจริงๆ ผมขอละไว้เท่านี้ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่า ราศีกุมตัวเจ้าปัญหาที่ว่าบางคนนะ ผมใช้คำนี้ มีเงินกองให้ถึงที่ มีทองกองให้ถึงที่ มีนู่นมีนั่นมีนั่นกองให้ถึงที่ แต่บางทีก็บอกว่า ฉันเป็นคนสมถะ ฉันไม่เอาเงิน ก็พูดไปเรื่อยแหละ บางทีก็บอกว่า โอ้ย ฉันนะปลงแล้ว ผมเจอคนแบบนี้เยอะนะราศีกุม คือผมพูดตรงๆนะ ใครๆมันก็ต้องเอาเงินทั้งนั้นแหละ แต่ปากมันไม่ตรงกับใจไง ข้อนี้แหละที่เป็นข้อเสียของราศีกุม คืออารมณ์มัน มันเหมือนกับพัดพัดพัด มัน อารมณ์มันเหมือนน้ำที่เทออกมาจากคอนโดอะ น้ำมันไหลเชี่ยวไปเชี่ยวมา มันเป็นราศี ราศีที่ค่อนข้างที่จะปากไม่ตรงกับใจ อีกอย่างหนึ่งคืออารมณ์ก็แปรปรวนสูง แบบ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ถ้าคุณจะมีแฟน มียาก บางคนนะ ลุ้นกันตัวโก่ง กว่าจะมีแฟนที่ บางคนก็มีไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเป็นแฟนที่แบบไม่ได้ตรงปกอ่ะ เพราะว่าบางทีไอ้เจอตรงปก มันก็ไม่เอา เจอไม่ตรงปก ทะลึ่งเอา ความจริงจะพูดคำนั้น <laughs> เนี่ย ถึงบอกว่าชีวิตมันก็ไปเรื่อยๆแบบนั้นสำหรับราศีกุม เห็นไหมว่าเขาขี่ม้าค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าทำไมก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเงินทองก็ยังเดินต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะไพ่มันยังเดินก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่สมมุติว่าถ้าสมมุตินะ ถ้าคุณไม่สมหวังในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองความรัก คุณก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อยู่ คุณไม่ต้องคิดมาก อย่างน้อยถ้าสมมุติว่าหุ้นของคุณไปไม่ถึงที่ สมมุติเรื่องหุ้นนะ หรือจะเป็นคลิปอะไรก็แล้ว คลิปอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ ไม่ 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 ไม่สมหวัง หรือไปไม่ถึงเป้า คุณก็ยังเดินต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันก็ยังมีโอกาส ถาม อย่าถามผมนะว่าทำไม นะครับผม เพราะว่าคุณก็ลองคิดดูเอง ว่าทำไม ทำไมนะครับผม ไม่กล้าพูดจริงๆ แต่ว่าเห็นไหมว่าถือถ้วยครับ ถือถ้วยในที่นี้คือบางคนนะ อันนี้ขอพูดบางบางอย่าง บางคนโสดก็ยังโสดต่อไป มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะว่าความอินดี้ เห็นไหมว่าผู้ชายคนนี้ยัง เหมือนกับว่าเขายังมีพื้นที่ของตัวเองอะ safe zone ตัวเองสูง ว่าบางทีอยากอิสระอยากอะไร แต่ถ้าบางคนโดนไปแล้วก็แล้วแต่ โดนอะไรก็คงไม่ต้องคิดมาก ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ อืม พูดง่ายๆนะ ราศีกุมคือเจ้าเสน่ห์ แต่ว่าข้อเสียคือแต่งออกยาก มีปัญหาเรื่องความรักเยอะ เพราะมันเรื่องเยอะไง อืม วันนี้ผมพูดแบบไม่อายปาก แต่ผม save คำพูดคำพูดเยอะนะ ความจริงราศีกุมจะเป็นราศีที่มีปัญหากับผมมากที่สุดนะ ในชีวิตจริง ผมพูดตรงๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบความอินดี้ของราศีกุมเท่าไหร่ ในชีวิตจริง และคนที่มีปัญหาตัวจริงกับผมในชีวิตจริงมากที่สุดก็คือคนเกิดราศีกุมเนี่ยแหละ แต่ไม่อยากบอกว่าใครนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับใครที่การดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไอดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ได้ ไลน์ดีทาระสองหกเป็น ช่องทางหลักเป็น เป็น Line ไอ ดี นะครับผมเป็น add friend ส่วน ไลน์ทาระสองหกเป็นช่องเอ้ย ไลน์ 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 Line oa เป็นช่องทางเป็น เป็น เขาเรียกว่า เป็นทักไลน์เป็นลิงก์นะครับผมลิงก์กับ ไลน์ทาระสองหกเป็นเป็น add friend ก็เข้าใจนะครับผม ใคร ก็ ผมดูไม่เหมือนหมอดูคนทั่วไปผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็เป็นหมอดูส่วนตัวเป็นหมอดูเต็มที่กับคุณเป็นโค้ชส่วนตัว มีดูลายมือพี่ซิงโงเฮงหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ลายมือพี่ซิงโงเฮงส่วนตัวผ่านทางโทรไลน์นะครับผม มีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์กับใบประกาศการจบจาก ใบประกาศการจบด้านการโค้ชมาก็สาย Neuro Linguistic Programming ก็สายการโค้ชนะครับผม เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมส่วนมีใครที่งานมาที่สำนักงานสามารถมาได้ขอ location ขอที่อยู่มาได้ลายมือที่ซีโงเฮงตัวเลขแบบ วี ไอ พี สี่อย่างจุใจเต็มที่ราคาก็ตรงนี้จะสูงนะครับผมก็ถ้าเป็นแบบ วี ไอ พี แต่ก็เต็มที่กันไปเลยแบบสี่อย่างจุใจแบบ วี ไอ พี เจอตัวกันเป็นโค้ชกันเป็นๆที่สำนักงานสี่อย่างจุใจกับแบบลายมือไพ่ยิปซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเหมือนกันแบบธรรมดา อันนี้ราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยสำหรับคนที่ อ่าเขาเรียกว่า แบบอยากย่อมเยาอ่ะแบบแบบแบบว่าเพราะราคาแบบ วี ไอ พี จะสูงสูงที่สุดนะครับผมเพราะแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานนะครับผม ก็แต่มันเต็มที่ไปเลย แล้วก็เห็นตัวมันเป็นแบบสี่อย่างจุใจแบบชุดใหญ่ทั้งหมด ขอรอยสั้นของที่อยู่มาได้ ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วย ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆที่ส่งไปเรื่อยๆ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดถูกใจวันนี้ลาไปถึงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ